สมรักคำสิงห์เนี่ย
ใช่ครับกับคดีเด็กอายุสิบเจ็ดปีครับ
โอ้ยสมรักคำสิงห์เนี่ยไอ้บาสเอ้ยเฮียมึงโดนเด็กหลอก คือเด็กมาอ่อยเหยื่อเอานมโชว์มึงก็เมาด้วยอะไรด้วยก็แถไปกับเขานะอย่าไปปฏิเสธ อย่าไปปฏิเสธว่านั่นอย่าไปปฏิเสธว่าอะไรนะ ว่า ไม่ได้ข่มขืนไม่ได้อะไรยังไงนะบอกแก้ตัวได้อย่างเดียว อ่าสำคัญผิดในข้อเท็จจริงผมคิดว่าอีเด็กคนนี้อายุสามสิบเอ็ดแล้ว นะแล้วก็ร้องเพลงเด็กมันอยู่เลยรู้วมตัวไปหน่อยผีดำดำซอยแล้วคงจะต้องเจียมตัว โอ้ยสวยชิบหายเลยบาสบาสนางสารนะ มีตังพวกก็หลอกไปลงทุนลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ถูกโกงอะไรไปก็ไม่รู้ อะไรวะเนี่ย ไลฟ์มีการจำกัดการติดตามอะไรนะ ไม่เหมาะกับผู้โอ้อาโอ้พูดไม่ได้เลยมาถอนถอน พูดเรื่อง เด็กเรื่องผู้หญิงสตรีไม่ได้เลย ติ๊กต็อก มันบอก บอกว่าเป็นการพูดที่ จำกัดคนติดตามนะ คือผมมองว่าอย่างเงี้ยเอาเรื่องบาสนะ คือเด็กเดี๋ยวนี้นะอย่าว่าแต่ สิบเจ็ดเลย นะครับในข้อกฎหมายเนี่ย ถ้าไปบอกเด็กสิบเจ็ดเนี่ยในเมื่อข้อเท็จจริงมันเด็กสิบเจ็ดเนี่ย ไอ้บาสต้องให้การว่าผมเข้าใจว่ามันสามสิบเอ็ด สำคัญผิดในข้อเท็จจริง เด็กมันโตอะใบหน้าอย่างเงี้ยนะ เนี่ยอย่างไอ้หนูเนี่ยผมก็เข้าใจว่ามันสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด สี่สิบอะไรเงี้ยนะครับมา แล้วก็ดันไปเมาหลับให้เขาถ่ายรูปด้วย ถ้าผมเป็นพนักงานสอบสวนนะผมบอกไอ้หนูเอ้ยมึงไปทำอย่างนี้ได้ไงวะ ก็มึงไม่ไปกับเขาไม่ใช่เขามีดจี้ปืนจี้ไปแต่ถ้าเอาเด็กสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าไปนะมันต้องตบไอ้สมรักเลยนะแต่ไม่กล้าไปตบมันหรอกแม่นแชมป์โลกเดี๋ยวมันต่อยเราตายห่าเลย แต่นี่เด็กมันสิบหก สิบเจ็ดแล้วไง นะครับแต่ เขาก็ไม่รู้นะว่าคนไปอยู่ในสถานบริการอย่างนั้นน่ะเป็นเด็กที่ ผมสมัยผมยังรับราชการอยู่นะเด็กอายุแค่สิบสองนะ ถูกพ่อแม่พามาค้าประเวณี แล้วผมเนี่ยมองเนี่ยถ้าผมมองเป็นเด็กๆเนี่ยผมจะเข้าไปห้ามเลยนะ เดินมาตามโรงแรมอะไรเงี้ยหนูก็ผมเคยเล่าไงในคลิปไหนไม่รู้เด็กบ้านโป่งอะอายุสิบสี่อะอีหนูมึงทำไมยังไม่กลับบ้านหนูรอผัวบอกหืมเดี๋ยวพ่อตบคว่ำเลยผมก็จับตัดผมเขาคนก็ด่าผมอีกว่า มีสิทธิ์อะไรไปตัดผมเขา ผมมองว่าเป็นลูกเป็นหลานผมไง อย่าให้กูเห็นมึงมาเที่ยวดึกๆอย่างนี้อีกนะ มาเนี่ยนะฮะ แต่ว่าสมรักเขาเป็นคนดังนะ แล้วก็ เขาคงจะรู้ว่าเริ่มมีสตังค์จากลูกสาวแล้วมั้งแม่นเลยสวยไปเลยเนี่ยนะสวยไป ซวยไปสมรักซวยไปนะครับมาผมไม่รู้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะ แต่เด็กสิบเจ็ดนะมัน ยังไม่ถึงสิบแปดพาเขาไปนอนก็โดนข้อหาพรากผู้เยาว์เข้าไปอีกพ่อแม่ก็เอาเรื่องอีก ไอ้สมรัก ไอ้น้องบาสเอ้ยมึงก็เหมือนพระเจ้าวาดดังๆอ่ะเจ้าวาดดังๆพระดังๆก็ต้องระวังนะ เขารู้ว่าโอ้โหนี่เจ้าวาดองค์เนี้ยดังเลยนะ เขาจะเข้าไปกราบท่านแล้วแม่ไม่ใส่เสื้อในไปก้มไปให้ท่านเห็นนมหน่อยนะเดี๋ยวก็ตกกันตกกันนมอ่ะตกกันนมอ่ะ ขนาดอาจารย์มิซุโอะเนี่ยระดับไหนแล้วเนี่ยยัง ยังแพ้ภัยอ่ะ นะครับ ยังแพ้ภัยตัวเองอ่ะ ไม่ได้เรื่องไขว่ามาถามเรื่องสมรัก
เยอะถามเยอะค่ะ
เยอะ
ถามไม่ควรถามแม่ ติ๊กต็อก จะแบนผมเนี่ยไม่รู้พูดอะไรไปเมื่อกี้เนี่ย
ใช่เพราะว่าน่าจะโดนอะไรบางอย่าง
เขาบอกว่าอะไรวะฮะ
จะโดนระงับฟีดหรืออะไรสัก
ก็มันขึ้นตัวแดงมาปั๊บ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 เลยเนี่ยมันบอกว่า ฮะ มาลบไปแล้วลบไปแล้วผมไม่พูดแล้วพูดเพราะแล้วมาเนี่ยผมพูดเพราะแล้ว
ร้องเพลงร้องเพลงจีบ TikTok ร้องเพลง
นะ มา ติ๊กต็อก ก็ผมไม่รู้ระบบเขาไง พอแล้ว